สวัสดีจ้า วันนี้ยายละมายามกับดักค่ะ กับดักปลาน้อยปลาซิว
ยามแล้วอันนึงครับ
ยามแล้วอันนึงค่ะ นี่ เต็มเลยค่ะ ยามอีกอันนึงค่ะ ตากำลังแกะ ได้อยู่บ่ดอก โอ้ ตา ตา เดี๋ยวเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้ เยอะ เยอะ
เยอะเหมือนกัน ได้เท่ากันเลยกับตัวเมื่อกี้
โอ้ย เบิ่งดูค่ะ เต็มเลย เป็นโต่งเลย เห็นบ่คะ ปลาเล็กปลาน้อยยาย มาเด้อ เพื่อจะเอาไปหมกก็มาเอาเด้อ ค่ะ หลายแท้ <laughs> อย่า ตาจะมายามอีกแล้วกับดัก เอาเลย ตายกขึ้นเลย โอ้ แกะออก
สดๆ ครับ ยังดิ้นทุดๆๆ อยู่เลย
โอ้ย สดๆ จ้า
มีสองหลังครับ หลังหนึ่งบ่ทันได้ยาม เดี๋ยว
เดี๋ยวยายยาม
ยายยามเลย
ได้อยู่บ่อันนี้
ฮึบ ฮึบ ลุ้น โอ้ ได้หลายหมกอยู่เนี่ย